เย็นวันนี้นะคะเรามาเจอย่า
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
มาเจอย่าชี
ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ
ความรู้สึกของย่าชี
วันนี้ย่าจะไอ้น้าต่ายจะมาถามความรู้สึกของย่าอาชินะคะ จะมาถามความรู้สึกของย่าอาชิเกี่ยวกับมีช่องหนึ่งนะคะ ที่ย้ายออกไปแล้วประกาศตัวว่า ประกาศตัวเองว่าไม่ได้อะไรจากลุงป้านะคะ ก็เลยอยากจะย้ายออกไป
อืม
แล้วก็แต่ว่ามันมีมันมีประเด็นอยู่ว่าคือ แต่ว่าลูกเขาคือมาลำเป็นแก๊งจำปากับย่า เป็นเขาลูกเขาคือหนึ่งในนั้นของแก๊งจำปานะคะ เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกย่าอาชิว่าเขาไอ้ย่าเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงกับช่องช่องนี้นะคะ
อืม
ที่ที่เขาออกไป
อืม
เขาออกไปแล้วเขาประกาศตัวเองว่าเขาย้ายฝั่งเต็มตัวแล้วนะคะแต่ว่า
อ๋อ
เขาก็คือมันจะมีผลกระทบกับแก๊งจำปาไหม เพราะว่าลูกเขาคือหนึ่งในแก๊งจำปานะคะ เดี๋ยวเรามาถามย่าอาชิกันเลยนะคะ
ก็อ่าอันนี้นะคะก็ให้ เอฟ ซี เป็นผู้ตัดสิน ให้ เอฟ ซี เป็นผู้ตัดสินว่าจะรับไหมเพราะว่าย่าว่าเขาเขาคงไม่มาแหละ
อืม
น้าต่ายเขาคงไม่มาแหละเพราะว่าเขาประกาศเต็มตัวแล้วว่าเขาย้ายฝั่งแล้วเขาเขาไม่เอาทางเราแล้วคงเขาจะมา
เขาเอ่อคือเขาประกาศแล้วใช่ไหมย่าว่าเขาไม่เคยได้อะไรจากลุงป้า
อ่า อ่าเขาบอกว่าอ่าเขาบอกว่าอยู่ทางนี้เขาอึดอัด
อ๋อ
เหรอ
เขาอึดอัด
เขาอึดอัดแล้วก็เขาบอกว่าเขาเขาว่าเขาได้กับเขาได้กับคนนั้นคนนั้นเขาบอก
อืม อีกช่องหนึ่งของเขา
อ่าอีกช่องหนึ่งของเขาเขาบอกว่าได้นู่นนี่นั่นย่าก็ดูคลิปแล้ว
อืมเขาบอกว่าเขาได้จากเพื่อนเขาอีกช่องหนึ่ง
อ่าใช่เขาได้จากเพื่อนเขาอีกช่องหนึ่ง
อ๋อ
แต่เสียความรู้สึกไหมเสียเสียใจไหมเสียใจเพราะว่าเราหวังดีกับอ่าน้องตลอด
อืม
ไม่มาลำย่าก็ไปตาม
อันนี้ อันนี้หมายถึงว่า หมายถึงน้องคนนั้นที่เขาเป็นเด็กจำปา
แก๊งต้นแก๊งหนึ่งในแก๊งต้นจำปา
แก๊งจำปาแล้วนะคะ อ๋อ
คนอื่นย่าจะไม่พิเศษแต่น้องคนนี้ย่าจะพิเศษเพราะว่าย่าจะได้ตามเขาตลอด
อืม
แล้วก็เสื้อผ้าอะไรก็จะตามตลอดย่าไม่ได้อ้างนะย่าไม่ได้ว่านะย่าแต่ว่าย่าไม่ได้ว่า
ด้วยความสงสารเด็ก
พวกความสงสารเด็กแต่ย่าก็รู้ระแคะระคายมานั่นแหละแต่ว่าย่าก็ไม่ไม่ไม่พูด
อืม
ไม่อะไรเพราะว่าให้เออมันผ่านเลยเลยไปเราทำดีที่สุดแล้วเราทำความดีให้ที่สุดแล้วเราก็บอกว่าแต่ย่าน่ะอยู่ทุกวันนี้ย่าได้ย่าอะไรได้ก็ได้จาก เอฟ ซี ลุงป้าทั้งหมดทั้งมวลนะคะย่าได้ได้กินได้ใช้ได้ลำได้อะไร
อืม อืม
ย่าก็ได้จากนี่แหละนี่วันนี้ก็มีมาอีกแล้ว
นี่ อืม
ส่งมาสองกระปุกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอีกกระปุกหนึ่งนะคะเอนชัว
อื ม
นะคะ ก็นี่แหละคือ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ ย่าก็ยังไม่ได้เคยกินก็ได้กินนะคะ ได้กินได้ทาน โอ้ยได้แห้ง
อืม แล้วก็
ได้แห้ง
ที่เขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้อะไรจาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนี่ เขาเขาไม่ได้รำเลยสักรอบเลยเหรอย่า ตั้งแต่เขาเข้ามาอยู่กับเอ่อ
ลำ
เอ่อ ลุงพลป้าแตนนี่อ๋อ
ได้ลำ ได้ลำ ได้ลำลูกเขาก็สองคนได้ลำ
อ๋อได้รำ
ย่าก็ดึงมาลำเพราะว่าสงสาร เพราะว่าบ้านเดียวกัน แต่ว่าเขาบอกว่าเขา อ่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรเราก็ไม่ได้ห้ามนะเราก็ไม่ได้ห้ามว่าเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าย่าเสียใจเลย
อืม ทำไมต้องออกมาประกาศใช่ไหมย่า
ต้องออกมาทำไมต้องออกมาประกาศย่าเสียใจเสียใจหนึ่งเสียใจคือ ถ้าแปลถ้าอยู่กับคนที่เรามาด่าเรา ด่าลุงด่าป้าด่าอ่าด่าด่าด่าทุกคน ที่อยู่ฝั่งเราเขาจะด่า แล้วเราจะรับได้ไหม เราจะอันนี้ได้ไหมถ้าย้ายไปเราก็อ่าก็ย่าก็อ่าให้ไปให้ไปได้กับเขาให้ได้ดีนะคะก็ย่าก็ให้เขาไปได้ดีนะคะ ก็อ่าเรื่องนี้นะคะก็คือ ก็จะหันหลังแหละหันหลังให้กันเลยแหละเพราะว่ามัน
เพราะว่าเขาประกาศชัดเจนแล้วใช่ไหมย่า
ประกาศชัดเจนแล้วก็เราจะหันหลังให้กันนั่นแหละเราก็คงจะ ไม่เขาก็คงไม่เอาลูกเขามาแหละเขาก็คงไม่มาแล้วก็ลูกเขาก็คงไม่มาแหละเพราะว่าเขาประกาศ
เพราะ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาประกาศแล้วว่าเอ่อ
ก็อืม
อะไรนะเขาบอกว่า
อืม
อีกช่องหนึ่งช่วยเหลือเขาตลอดแสดงว่า
อ่า
พวกเรานี่ไม่ได้ช่วยเหลือเขาใช่ไหมย่า
อ่าพวกเรานี่ไม่ได้ช่วยเหลือเขาเลย เขาจะมีช่องหนึ่งช่วยเหลือเขาตลอด
อ๋อ
แต่เรานี่คงจะไม่ได้ช่วยเหลือเขาหรอกเพราะว่าเขา อ่าเขาเขาไม่ได้พูดถึงเราเลยไม่ได้พูดถึงเลย
อ๋อ
เขาไม่ได้พูดถึงเลยเขาไม่ได้ว่าเราเลยว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องของเราเลย
อืม แต่ของย่านี่แสดงว่า
นะคะ
เอฟ ซี ลุงป้าช่วยเหลือ
ค่ะของย่านี่ เอฟ ซี ลุงป้าทั้งหมดเลยที่ช่วยเหลือย่า
ใช่
ที่ย่าป่วยย่าเข้าโรงพยาบาลก็มี เอฟ ซี นะ มี เอฟ ซี อ่า มี เอฟ ซี จาก สิงคโปร์ก็ เอฟ ซี ลุง เอฟ ซี ป้าแหละส่ง
ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะย่า
ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ
หลายๆที่นะ
ส่งเออส่งกำลังใจและส่ง
ค่ะ
ส่งนู่นนี่นั่นมาให้ย่าก็เป็นกำลังใจให้ย่าตลอด
อืม
ก็อ้ออยู่ อย่างเมื่อเช้าแล้วก็ป้าก็มาผูกแขนมาอะไรให้ก็ตอนอยู่โรงพยาบาลป้าก็โทรหาตลอด
อืม
เราเป็นห่วงกันตลอดเลยเพราะว่าเราก็มีเราอยู่ด้วยกันเนาะ แต่ว่าเราเขาไปอยู่ฝั่งที่เขามาด่าลุงด่าป้าด่าพวกเรานี่ ย่าก็ค่อนข้างจะ
คือรู้
มันทำใจลำบากเนาะย่า
ทำใจลำบาก
เพราะ
ทำใจลำบาก
เหมือนเราปั้นแก๊งจำปานี่ ถ้าให้น้าต่ายพูดนะ ตั้งแต่น้าต่ายยังไม่เข้ามาในอยู่กับไอ
ลุงกับป้า
เอฟซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ไม่ใช่ว่า
อ่า
น้าต่ายเพิ่งเข้ามาแล้วมีความมองเห็นว่าย่าอาชิผลักดันขนาดไหนนะคะแต่ว่า
อืม
หัดล
ย่าอาชิมองดูแล้วว่าไอ้น้าต่ายมองดูแล้วว่าย่าอาชินี่ ปั้นเด็กๆ คือสร้างอะสร้างเด็กๆแก๊งจำปานี้ หัดรำตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าท่าไหนเป็นท่าไหนนะคะ
อือฮึ อืม
แล้วความรู้สึกของย่า
ำเอาใจใส่
อืม
เอาใจใส่
แล้วก็เกิดเรื่องแบบนี้
อืม
รู้สึกเสียใจไหมบอกคำนี้ได้ปะ
<chuckles>
เสีย
เสียใจนะได้
ทั้งเสียใจ
เสียใจมากมาก
เสียใจค่ะเสียใจ
แล้วก็ความ
เลย
ที่เอ่อเราเอ่อพยายามช่วยเหลือนะเบนก็เป็นคนหนึ่งที่เอ่อ
รู้สึก
อืม
เอ่อเป็นเป็นเหมือนสะพานบุญที่ก็ก็จะคอยช่วยแบบพยายามช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ช่วยเหลือ ใช่ อืม
พอแบบมาเห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบทั้งคำพูดและการการแสดงออกมาอะไร
ขอบคุณสักคำเขาก็ไม่มี
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึก
แสดงออกเขาก็ไม่มีคำหนึ่งเขาก็ไม่มี
เพราะว่าไม่ ไม่ใช่แค่ เอ่อ ไม่ใช่แค่เรื่องรำนะที่จะได้ตังค์
อืม
ทั้งเรื่องสิ่งของกระเป๋า เพราะว่ามี
อือฮึ
แล้วเขาไปมา
ช่วงเปิดเทอมมีกระเป๋า มีรองเท้า มีทุกอย่างนะคะ มี เขาบอกว่าแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธนะว่าไม่ได้รับจาก
จะจะจะพิเศษ
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน
ใช่เขาบอกว่าเขาได้จากเอ่อ
เขาบอกว่าอย่างนั้น
อีกช่องหนึ่ง
อีกช่องหนึ่ง
อีกช่องหนึ่งเขา
ที่เป็นเพื่อน
เพื่อน
บอกว่า
เขา
ที่เป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เป็นเพื่อนเขา เขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เลยจาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเลย
อ่า
อ๋อ หรือว่าเขาอาจจะคิดว่า อ่า ได้จากย่าอาชิแล้วแบบนี้ เขาไม่ ไม่ใช่ว่าของลุงพลป้าแตนหรือเปล่า แต่ แต่ย่าไปเอาสิ่งของไปให้ ย่าก็ ย่าก็บอกตลอดนะว่าเป็น เอฟ ซี ของใครคนนั้นคนนี้เอาให้เนาะ
อ่าเอฟ
ใช่เราพูดตลอด
ซีลุงพลป้าแตนตลอด
เท่าที่ เท่าที่น้าต่ายติดตามคลิปของย่าอาชินะคะ แล้วก็น้าต่ายได้ ได้ไปร่วม ร่วมมอบสิ่งของเหล่านั้นด้วยของให้เด็กๆนะคะ
อ่าใช่
อืม
เราก็เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั้งหมดเลยแต่ใจของเขาเขาก็ลืมแหละ
อ
เขาก็ลืม
ืม
เนาะก็ขอก็อ่าเนาะสำหรับถึงแล้วบ่
ถึงแล้ว นี่
โอ้ยหลานเลย
นี่ นี่ ค่ะสำหรับ
อ่าย่า นะ
สำหรับ
โอเค
เดี๋ยว
ค่ะย่าขอบคุณขอบคุณย่ามากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะค่ะ
ขอบคุณย่าอาชีมากเลยนะคะ
ก็คงตัดตัดแหละตัดความสัมพันธ์หันหลังให้กันแล้ว
ตัดตัดใจด้วย
หัด
ตัดใจด้วยเราก็ตัดใจสงสารเราก็เราสงสารนะสงสารแต่ว่าคงจะ
ค่ะแต่ใจหันหลัง อืม ก็คงทำอะไรมากไม่ได้เนาะย่าเนาะเพราะว่ามันเออเราก็คงเข้าไปช่วยเหมือนเดิมคงไม่ได้แล้ว
คงอะไร อะไรมาก
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณย่าอาชีด้วยนะคะ
จ้าก็ให้อ่า จ้า
อาชีด้วยนะคะนะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็
ของเบ้นประกอบนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้
ฝากเอ่อ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้เบ้นนะ